สวัสดีครับ คลิปนี้พามาเบิ่งปลานะครับปลาลองซ้อนครับ ปลาลองซ้อนปลาขาวสร้อย ครับลองซ้อนอยู่นี่จะประมาณ60-70 โลนะครับ ปลา เกีปลาขาวเกี ปลาสร้อย ครับ อันนี้ลองซ้อนนะครับลองซ้อนอยู่ลำน้ำพอง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งลอง ครับ นี่ ลองซ้อนออก เป็นไอ้น้ำนี่ลำน้ำพองครับน้ำกำลังไหล ครับ มา <laughs> นะครับ วิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ หาปูหาปลา น้ำมา นี่นะครับลำน้ำพอง โอ้มันก็หาปลา ได้ปลาก็มาขาย ครับ นี่คือลำน้ำพองนะครับน้ำแดงกำลังมาน้ำไหล ลองซ้อนก็สิได้ปลา อันนี้อยู่อำเภอหนองนาคำอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับ น้ำก็ไหลลงพูนไหลลงไปนาเขื่อนพุ่นละลำน้ำพองนี่ไหลลงไปนาเขื่อนเขื่อนอุบลรัตน์ น้ำกำลังไหลครับ น้ำแพนะครับมันก็แพ เพิ่นบ่ได้ยก น้ำไหลแห้งช่วงนี้ ปืน ลำน้ำพอง พื้นที่